ออกมันไม่ต้องออกเฮียหรอกมันจะเป็นเหี้ยวพระหลานบอกกำลังหันสลา
ไปไหน
เออ เดี๋ยวยายดูก่อนยายดูก่อนเออ
มันสิเป็น ไหนของพี่พลอยมีไหม ของพี่พลอยไม่มีค่ะ
พี่ เดียว
มันบินเข้ามาทางไหนไม่รู้ยายเมื่อกี้เนี่ยเยอะเลยเออข้างหลังไหม
รอคนที่เดียว เปิดอาซาวาไว้มันจะเข้ามา ฉีดยาได้เหมือนมือฉีดแล้ว
เอาเอาพี่บินเอาพี่บินของพี่นะ
โอ้พี่ โอ้พี่บิงกับพี่ไบร์ทเหรอลูกโอเคโอเคเดี๋ยวยายเอาให้
พี่มาดู อันนี้จ้ะ
โอเคโอเคโอเคจ้าจ้าได้จ้าได้จ้า
แดงเทด้วยเหรอ
อืม
แดงเทด้วยเหรอ
แผลเลือดเหรอมีไหมล่ะลูกไม่มี อ๋อตรงนี้ตรงนี้ค่ะตรงนี้ตรงนี้
โอโดนมาเหรอ
จ้าโดนไม้มา
อม เพียงอมเพียง
โอ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้ยข้างกลาง
อืมอมเพียงอมเพียงติดให้ยายหน่อยลูก ติดให้ยายหน่อย
จิตครับคงข้าง
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเนี่ยตรงนี้หน่อยแผลตรงเนี้ย แผลตรงเนี้ยลูก อ่ะแผลตรงเนี้ยอ่ะติดให้ยายหน่อย โอเค
ด้วยด้วยด้วยนี่นี่นี่
อ๋ออ๋ออ๋อติดให้ยายขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมาก อืม เขาไปเดินออกกำลังกายกับแม่ทีนี้เขาแม่ก็บอกว่ากลับบ้านกันเขาก็เลยแบบรีบคนเนี้ยเห็นไหมนี่แผลเดิม หายแล้วแหละเพิ่งหายเพิ่งหายวันนี้เอง เลือดที่เดิมออกตรงเก่าอีกแล้วเออหมอเก่าอีก
เจ็บเจ็บไหม
หากว่าเราสบายเอาแกะติดตรงไหนอ่ะลูกติดตรงไหนยาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ดูพี่บิงพี่ไบร์ทเขาบอกดูพี่บิงพี่ไบร์ทค่ะ โอ้ยหนูแกะออกทำไมลูกหนูอย่าแกะออกสิคะ
มันแต่ไม่ได้
เอาแกะออกทั้งสองเลยเหรอ
โอ้ย
หนูไม่เจ็บเหรอหนูแกะออกอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยหนู หนูอย่าแกะออกได้ไหม
เอ้ย
ดึงออกแล้วค่ะไม่เหลือหรอกคนนี้เขา เขา เขาเก่งเขาจะนอกจากพลาสเตอร์ไอตัวแดงๆอ่ะมันถึงจะติดอยู่ ติดแล้วยังดึงออกได้อีกด้วยคนเนี้ย เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ตาไปซื้อพลาสเตอร์ ติดแผลดีกว่า เดี๋ยวไปเรียกตาไปพี่พลอยพี่พลอยไปเรียกตาเล่ไปซื้อพลาสเตอร์ติดแผลให้น้องไป ไปซื้ออ่ะ นู่นน่ะตาเล่อยู่ข้างนอกอะลูก ไปเรียกเองนะน้องเพชรไปเรียกเอง อ่ะ บอกให้ตาเล่ไปซื้อเลยพลาสเตอร์ติดแผลให้หนูหน่อย ไปแล้ว